안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเพลง Shut Down กันนะครับ เพลง title ล่าสุดของ BLACKPINK นั่นเอง ในตอนนี้ได้มีการสัมภาษณ์นะครับ โดยสื่อของทางเกาหลีได้มีการรายงานออกมานะครับ พร้อมกับบทสัมภาษณ์บางส่วน ที่ได้มีการพูดคุยกันกับสี่สาว BLACKPINK นะครับคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกันกับเพลง title หลักของอัลบั้มใหม่ชุดที่ สอง นี้นั่นก็คือ BORN PINK นั่นเอง ซึ่งคำถามนะครับก็มีทั้งคำถามที่เกี่ยวข้องกับเพลงนี้ แล้วก็การทำงานในเพลง Shut Down นั่นเองคำถามเนี่ยก็มีอยู่ว่าเป็นอัลบั้มเต็มชุดที่สองเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างใกล้จะปล่อยแล้ว พี่จีซูเนี่ยก็บอกว่าเป็นอัลบั้มที่ทำงานหนักมากๆเลย แล้วก็ใช้เวลาเตรียมตัวเนี่ยค่อนข้างนานมากๆ ดังนั้นเนี่ยเลยรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยกับการทำเพลงครั้งนี้ รู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่ Pre-release Single อย่าง PinkVenom มาแล้ว จนมาถึงในอัลบั้มใหม่นี้ แล้วก็เพลงใหม่นี้เนี่ยก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ เจนนี่นะครับก็ได้ตอบคำถามไปด้วยว่าในการทำงานในอัลบั้มเต็มชุดที่สองนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เจนนี่ของเราได้บอกว่าการทำงานนั้นก็ยังคงสนุกสนานเหมือนเดิมทำงานกับสมาชิกทุกคนก็ยังสนุกสนานเหมือนเดิม เหมือนได้กลับมามีความสุขอีกครั้ง สนุกสนานอีกครั้ง มีเสียงหัวเราะอีกครั้ง เป็นความสนุกที่เริ่มต้นตั้งแต่การประชุมแนวคิดหรือว่าคอนเซปต์ของอัลบั้มตั้งแต่วินาทีแรกมาจนถึงล่าสุดนี้ก็ยังคงมีความสุขกับการทำงานอยู่ และก็ยังมีอีกคำถามนะครับที่ถามถึงความประทับใจแรกที่ได้ฟังเพลง title หลักอย่าง Shut Down มียังไงกันบ้างนะครับคำถามนี้เนี่ยลิซ่าก็ได้ตอบไว้นะครับว่าการกลับมารวมตัวกันในสตูดิโอเพื่อบันทึกเสียงเพลงครั้งนี้เนี่ยมันรู้สึกดีมากๆเลย เพียงแค่ intro ของเพลง Shut Down นี้เริ่มขึ้นนะครับสมาชิกทุกคนนั้นเนี่ยต่างมองหน้ากัน โดยที่ไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าในสายตาเนี่ยบ่งบอกทุกอย่างทุกความรู้สึกออกมาผ่านทางสายตาได้ดีมากๆ และทันทีที่มองหน้ากันเนี่ยลิซ่าก็บอกเลยนะครับว่าทุกคนพูดออกมาพร้อมกันเลยว่านี่แหละคือเพลง title ของพวกเราแถมลิซ่าเนี่ยยังแอบบอกด้วยนะครับว่าเชื่อมากๆ เชื่อมั่นเลยว่าความเป็น BLACKPINK ของพวกเราทั้งสี่คนนั้นถ่ายทอดออกมาผ่านบทเพลงนี้ได้เป็นอย่างดีฟังแค่นี้เนี่ยก็อยากรู้แล้วนะครับว่า Shut Down ที่จะปล่อยออกมาในเร็วๆนี้เนี่ยจะเป็นยังไง จะถ่ายทอดความเป็น BLACKPINK ทั้ง สี่ คนรวมตัวกันออกมาเนี่ยได้ดีขนาดไหน ต้องมาลุ้นฟังเพลงใหม่เพลงเต็มๆกันนะครับทุกคน นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งคำถามนะครับที่บอกไปว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยพูดถึงเพลง title หลักแนะนำเพลง title หลักนี้กันหน่อยเจนนี่เนี่ยเลยได้บอกไว้นะครับว่า Shut Down นั้นเป็นเพลงที่นำเสนอเสน่ห์ที่มั่นคงมากๆของ BLACKPINK ขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับ ความกลมกลืนทุกอย่างของจังหวะฮิปฮอปดนตรีคลาสสิกแล้วก็ความทันสมัยทุกอย่างเนี่ยจะอยู่รวมกันในเพลง Shut Down นี้ แถมพี่จีซูเนี่ยยังบอกด้วยนะครับว่า เอ็ม วี ของเพลง Shut Down นั้น ทุกอย่างเนี่ยอลังการมากๆ ฉากแสงสีเสียงอุปกรณ์ประกอบฉากต่างๆ ทำให้ทุกอย่างใน Shut Down นั้นออกมาลงตัวแล้วก็น่าดูมากๆ อยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน แถมยังบอกด้วยนะครับว่าให้ตั้งใจดู เอ็ม วี ตัวนี้ดีๆ มีเพลงฮิตๆของ BLACKPINK เนี่ยถูกซ่อนอยู่ในทุกที่ของ เอ็ม วี ตัวนี้เลยโรเซ่นะครับก็ยังได้บอกต่อด้วยว่าอัลบั้มนี้เนี่ยเป็นอะไรที่พิเศษมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกันกับ The Album ที่เป็นอัลบั้มแรกนะครับที่เน้นไปในเรื่องของดนตรี แถมโรเซ่เนี่ยยังได้บอกด้วยว่าภูมิใจมากๆกับอัลบั้มใหม่ชุดนี้ที่ทำงานกันมาอย่างหนักแล้วก็ตั้งใจทำกันมากๆ เป็นการสร้างสรรค์ดนตรีที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย แต่ว่าทุกอย่างนั้นถูกรวบรวมไว้ในอัลบั้มนี้แล้วยังมีคำถามคำตอบอีกมากมายเลยนะครับที่อยู่ในการรายงานข่าวครั้งนี้ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ให้ทุกคนไว้ได้อ่านกัน และเราก็สรุปคำสัมภาษณ์แล้วก็คำตอบมาแบบคร่าวๆนะครับให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันแบบกระชับกระชับเข้าใจง่ายๆนะครับเพื่อคลิปนี้จะได้ไม่ยาวมาก จะได้เอาเวลานั้นไปเตรียมตัวรอ เอ็ม วี ของ BLACKPINK กันในเวลา สิบเอ็ดโมงของวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับได้ยินได้อ่านสัมภาษณ์แล้วเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆอยากจะฟังเพลงใหม่แล้วแล้วก็อยากจะฟังทุกเพลงในอัลบั้มเลยใครมีความคิดเห็นยังไงกับคำสัมภาษณ์นี้ของสี่สาว BLACKPINK อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วก็รอติดตามเป็นกำลังใจให้กับ BLACKPINK กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง